สวัสดีค่ะ ครอบครัว Sun Moonlight Love Reading ที่รักของผู้อ่านนี่เป็นความรักครึ่งเดือนหลังเมษายนนะคะธาตุลมธาตุลมได้แก่ราศีมิถุนตุลกุมวันที่อยู่ใต้คลิป รับชมได้ทั้งลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์และดาวอาทิตย์แต่ให้ยึดเอาอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นหลักนะคะ ที่คุณรู้สึกว่าคุณ connect ที่สุด นะเดี๋ยวเราเริ่มจากคู่ที่เป็นประเด็นโสดไม่ชัดเจน คนมีคู่ไล่เรียงกันไปนะคะ เอาละสำหรับถ้าใครจะร่วมนะคะทำบุญผ่านทางการนะคะ รับหินมงคลนะคะ ก็สามารถรับชมได้ที่ Instagram ก็คงจะอยู่ใต้คลิปกับ Facebook นะคะที่รัก Facebook ก็จะมีความรัก 48 นะคะ 48 ชั่วโมงความรักพี่กคะนะ ถ้ามีเวลาผู้อ่านก็จะเข้าไปลงไว้ให้เรื่อยๆนะคะ เอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe ไลค์ แชร์ และกระดิ่งค่ะการอ่านเป็นการอ่านโดยรวมบอกทุกครั้งเลยว่าเรื่องราวอาจจะเป็นของคุณหรือไม่ใช่เลยก็ได้ ธาตุลมคู่ที่เป็นประเด็นปัญหาในเวลานี้จะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ขอทราบความรักธาตุลมคู่ที่เป็นประเด็นก่อนค่ะเอาล่ะ Energy ตัวคุณเนาะ Seven of Wands Energy นี้ค่อนข้างสับสนวุ่นวายใจนะ แล้วก็ตัวคุณเองในเวลานี้อาจจะอยู่ในขั้นตอนของการพูดคุยเจรจา Energy ออกมาบอกว่าเหมือนคุณ ผ่านขั้นตอนหรือว่าในเวลานี้อาจจะมีปัญหาในลักษณะที่เรียกว่า fighting กันทางคำพูดเนาะถกเถียงอาจจะถึงขั้นแบบมีปากเสียงบ้างสำหรับบางท่านนะคะ พยายามควบคุมอารมณ์ให้ดีนะ เวลาที่ energy นี้ขึ้นนะคะที่รักผู้อ่านเป็นห่วงใครคนนั้นของคุณเป็น Three of Swords เขาทำให้คุณรู้สึก hurt หรือตัวคุณอาจจะทำให้เขารู้สึก hurt Energy นี้เป็น Energy หลักของตัวเขามันคือความรู้สึก hurt เจ็บปวดเสียใจ หรือการที่มีใครบางคนเข้ามาในความสัมพันธ์นะ third party อะไรประมาณนี้ แต่ third party เนี่ยมีหลายรูปแบบค่ะ อาจจะจากคนรอบข้างหรืออาจจะมีคนอื่นคุยด้วยก็เป็นไปได้ คุณค่อนข้างที่จะเครียดนะ คิดวนไปวนมาอยู่ในเรื่องความสัมพันธ์ คุณพยายามหาทางออก แต่ยิ่งพยายามหาทางลงก็เหมือนกับจะยิ่งปะทะคารมกันมากขึ้น ดังนั้นอยู่ในฐานที่มั่นแล้วก็ทำใจให้สบายโฟกัสที่ตัวคุณเองก่อนจะดีที่สุดนะ ตัวเขาในเวลานี้เขาไม่รู้จะหาทางออกยังไง เขาเป็น The Tower ในความสัมพันธ์ครั้งนี้มองดูว่าความจริงบางอย่างอาจจะเปิดเผยแบบกระทันหัน โดยที่ตัวเขาไม่ทันได้ตั้งตัว หรือตัวคุณไม่ทันได้รู้ตัวเนาะ มารู้อีกทีหนึ่งก็เหมือนประมาณว่าไม่ไว้ใจกันและกันไปแล้ว ตัวคุณอาจจะไม่ไว้ใจเขาอะไรประมาณนี้นะ เพราะว่าอยู่ๆก็มีใครบางคนเข้ามา คือเรื่องราวมันกระทันหันมันรวดเร็วใช่ไหมคะ ทีนี้เนี่ยเขาไม่รู้จะจัดการยังไงในช่วงเวลานี้เพราะเป็น Three of Swords และ The Tower เขายังหาหนทางที่จะทำทุกอย่างในเวลานี้ให้มันดีขึ้นไม่ได้ เพราะตัวเขาเองเขาก็ยังเอาตัวไม่รอดเลยค่ะ เขาก็ยังเครียดยังซีเรียสยังเศร้าอยู่เนาะ Energy ออกมานะในช่วงเวลานี้นะคะ ก็คือว่า ให้นิ่งๆไว้ก่อน ทั้งคุณและเขามองดูว่าต่างฝ่ายต่างรอดูสถานการณ์ว่าจะเป็นยังไงเนาะแม้ว่าคุณพยายามจะติดต่อเพื่อเคลียร์แต่บอกเลยว่าเขาอาจจะเงียบใส่ก็ได้ ดังนั้นสถานการณ์ในช่วงเวลานี้มันจะเป็นลักษณะที่เรียกว่านิ่งๆเงียบๆทรงตัว รอให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพร้อมซะก่อนนะ แล้วถึงจะมีโอกาสได้คุยหรือในเวลานี้ตัวคุณอาจจะบล็อกเขากระทันหันหรือเขาอาจจะบล็อกคุณไปแล้ว คือไม่คุยกันแล้วก็เป็นไปได้นะ The Hangman ความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะต้องหยุดชะงักลงนะ อาจจะเรียกได้ว่านานเลยแหละกว่าจะได้กลับมาคุยกัน หรืออาจจะยุติถาวรก็ได้ ซึ่งอาจจะเกิดจากตัวคุณเองนั่นแหละตัดสินใจยุติความสัมพันธ์แบบถาวร เพราะว่ามันไม่มีความไว้วางใจความซื่อสัตย์ไม่มีอะไรประมาณนี้ในความรู้สึกคุณนะ แต่ Knight of Garlic ขึ้นมา Hermit ดังนั้นบางท่านอาจจะดีลกับชาวราศีกันนะคะ และธาตุลมพร้อม Justice Energy ออกมาบอกว่า คงจะต้องรอให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเคลียร์ปัญหาเรื่องมือที่3ให้จบเสียก่อน ไม่ว่าจะเกิดจากอะไรคุณทั้งคู่มีคนอื่นเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์อยู่แล้ว ต้องรอเวลาให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ถ้าปัญหาเกิดที่เขาต้องรอให้เขาเคลียร์ตัวเขาให้เสร็จก่อน แล้วก็ค่อยกลับมาพูดคุย แต่ทีนี้ Hermit กับ Judgment จะขอโทษค่ะ ขอโทษนะคะ Hermit กับ Judgment ขอโทษค่ะ Hermit กับ Justice เนาะออกมาบอกว่าบางท่านอาจจะมีปัญหาเรื่องรอคอยการเซ็นเอกสารเรื่องการหย่าอยู่ก็เป็นไปได้นะ หรือว่า คนคนนี้คุณอาจจะดิว คือคบกันไปในลักษณะที่ว่าคือเป็น second marriage อาจจะเป็นคนที่สองที่คุณเตรียมที่หมายมั่นที่จะแต่งงานใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน แต่เมื่อความจริงมันปรากฏเหมือนเรื่องราวตรงนี้มันก็เลยต้องหยุดชะงักลงไปเนาะคงจะต้องรอให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเคลียร์ตัวเขาให้เสร็จเรียบร้อยก่อน ถึงจะมีการกลับมาพูดคุยกัน ซึ่งก็คงจะใช้ระยะเวลาอีกนานนะ ทีนี้ Knight of Garlic ออกมาบอกว่าถ้ามันนานขนาดนั้นคุณก็อาจจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะ เริ่มต้นชีวิตใหม่ก็เป็นไปได้ ในความสัมพันธ์เนี่ยมันค่อนข้างเป็น karmic พอสมควร เดี๋ยวเรามาดูนะ เป็น karma relationship พอสมควรสำหรับบางท่าน เรามาดู Future Love กันค่ะ ว่านอนไม่ค่อยเต็มที่นะ ต้องขอโทษด้วย แต่ว่ายังพยายามชี้แจงรายละเอียดในการ์ดเหมือนเดิมนะคะ อาจจะมีพูดผิดบ้างนะ แต่ว่าก็แก้ไขให้ค่ะ เอาล่ะ Future Love ของ ธาตุลมคู่ที่เป็นประเด็นค่ะ Future Love ออกมาบอกว่าในท้ายที่สุดนะ ทุกอย่างมันจะต้องขึ้นอยู่กับตัวคุณค่ะ ในท้ายที่สุดในความสัมพันธ์ครั้งนี้คุณจะตัดสินใจเอง แล้วมองดูโดยรวมแล้วเนี่ย เหมือนคุณก็เหนื่อยมานาน คุณก็อยากที่จะพัก ดังนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้น คุณคงจะเลือกอะไรที่ทำให้คุณสบายใจ คุณตัดสินใจที่จะเป็นผู้นำให้กับชีวิตคุณเองเนาะ ไม่ตามแล้วก็ไม่รอแล้วนะคะ นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลัง คุณอาจจะตัดสินใจเริ่มต้นใหม่ก้าวไปข้างหน้าอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไอ้ที่ผมบอกว่ามันเป็นช่วงของการ healing การปลดปล่อยเรื่องราวที่ไม่สบายใจ ช่วงครึ่งเดือนหลังคงจะเป็นช่วงที่คุณเตรียมความพร้อมในการที่จะ move on มากกว่านะคะ แล้วก็ไอ้ที่อยากมาบอกว่าในเมื่อคุณนะคะ เคยเป็นฝ่ายให้มากเพียงพอแล้ว นับจากนี้จะมีการเริ่มต้นใหม่ และคุณก็จะเป็นฝ่ายที่ได้รับสิ่งดีๆบ้าง เอาละคำแนะนำนะคะออกมาเป็น Four of Wands Energy ผมบอกว่าอย่าเพิ่งหมดหวังไปค่ะ มีสิ่งหนึ่งจบไปนั่นหมายความว่าสิ่งใหม่ๆเข้ามา Four of Wands คุณอาจจะได้พบเจอ Twin Flame ที่แท้จริงของคุณคือเป็น Good Twin Flame นะทำให้คุณมีความสุขความสบายใจเป็นรักในแบบที่คุณเฝ้ารอก็เป็นไปได้ เพราะกับคนคนนี้อาจจะค่อนข้างนานสถานการณ์ก็อาจจะสลับกันได้ Commitment ค่ะนะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณ commitment กับตัวคุณเองคือโฟกัสมาที่ความสุขความสบายใจ แล้วก็ปล่อยวางยอมรับความจริงณปัจจุบันว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นแล้วทำอะไรไม่ได้ก็คงจะต้องปล่อยให้ดับไป เพราะเดี๋ยวสิ่งใหม่ๆก็กำลังจะเข้ามาแล้ว แล้วก็บอกเลยว่าคุณจะได้เจอ Twin Flame ที่มี commitment กับคุณหมายมั่นปั้นมือจะแต่งงานเลยทีเดียวเชียวแหละนะ ซึ่งมันก็เป็นความสัมพันธ์ในแบบที่คุณต้องการอยู่แล้ว ข้อความจากความรัก Energy สวยมากๆค่ะ The Dark ค่ะ Energy ออกมาบอกว่านะคะ The Dark Goodness Core นะคะ ในความมืดมนนั้นยังมีแสงสว่างอยู่เสมอค่ะ และในความมืดมนก็สอนคุณได้ดีในทุกๆเรื่องในเรื่องราวความสัมพันธ์นะคะ เทพธิดาออกมาบอกว่าความสำเร็จของคุณมันเกิดจากการล้มเหลวจากคนที่ไม่ใช่แค่นั้นเอง ดังนั้นขอให้คุณเตรียมที่จะได้รับชัยชนะกับคนที่ใช่ของคุณดีกว่า ชนะตัวคุณเองนะคะ แล้วคุณก็จะได้รับชัยชนะในความสัมพันธ์นะ โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องไปรอให้ใครรับกรรมหรอก ปล่อยเขาไปเถอะนะ คนเราเดี๋ยวถึงเวลาก็จะต้อง ได้รับในส่วนที่เขาจะต้องทำ แต่คุณก็จะได้รับในส่วนที่คุณนะคะ ได้เคยทุ่มเทไปทั้งหมด คุณก็จะรับสิ่งดีๆกลับมาด้วย เอาล่ะ มาถึงคนโสดกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกัน คนโสดนะคะ เอาล่ะ คนโสด เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะ ขอทราบความรักคนโสดธาตุลม ช่วงครึ่งเดือนหลังเมษายนค่ะ คุณโสดในช่วงเวลานี้นี่คุณมีเกณฑ์การเดินทางนะคะ แล้วก็ในช่วงเวลานี้เหมือนเรื่องความรัก คุณจะยังสับสน คือคุณเนี่ยช่วงเวลานี้คนโสดอาจจะค่อนข้างหันหลังให้กับความรักสักนิดหนึ่งมุ่งเน้นไปที่เรื่องงาน เรื่องเศรษฐกิจในครอบครัวของคุณมากกว่า เอาละดู energy หน่อยแต่ก็มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้เจอใครบางคนแบบไม่ทันตั้งตัว ใครบางคนที่คอยเฝ้ามองคุณอยู่ คอยรู้สึกดีกับคุณนะคะ อาจจะเห็นว่า คนคนนี้ดูขยันดูดีจังเลยอะแต่ว่าไม่กล้าทักทายนะ ใครบางคนแอบชอบคุณอยู่ในเวลานี้ อาจจะยังไม่เปิดเผยตัวนะ แต่ตัวคุณเองในวันนี้คุณมีเกณฑ์การเริ่มต้นใหม่นะคะ ในเรื่องราวชีวิตความรักและทุกๆเรื่อง บางท่านมีเกณฑ์ว่าคุณถ้าไม่ติดเรื่องกักตัวหรืออะไรอย่างเงี้ย มองดูมีเกณฑ์บางท่านได้เดินทางไปต่างประเทศเกี่ยวกับเรื่องงานด้วย แล้วก็อาจจะมีโอกาสได้พบรักใหม่ที่ต่างแดนด้วยสำหรับบางท่านนะ เอจี้ออกมาบอกว่า คุณน่าที่จะมีใครบางคนที่คุณรู้จักที่เคยร่วมงานด้วยนะ ที่เขารู้สึกดีกับคุณมากๆในช่วงเวลาเนี้ย สักพักหนึ่งเขาอาจจะเปิดเผยความรู้สึกให้คุณรู้ก็ได้ แต่ทีนี้คุณจะตัดสินใจเลือกเขาไหมน่ะ เอจี้มันออกมาบอกกลางๆ ประมาณว่าคุณอาจจะคุยได้แต่อาจจะยังไม่มี commitment สักเท่าไหร่ เรื่องความรักคุณจะต้องรอดูสถานการณ์ไปก่อนบอกเลยคุณคนโสด คุณไม่โฟกัสเลย คุณโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงิน เรื่องวางแผนชีวิต วางแผนครอบครัวอย่างเดียวเลยนะคะ บทสรุปนะคะ ออกมาบอกว่าคุณจะได้รับชัยชนะนะ ในความสัมพันธ์หมายถึง ถ้าคุณมีความรู้สึกว่ารอก่อนนะ เดี๋ยวค่อยโฟกัสไปที่เรื่องความรักอีกที อยากประสบความสำเร็จด้านการงานการเงิน energy นี้เป็น energy ของการประสบความสำเร็จ ครอบครัวอบอุ่นอยู่กันพร้อมหน้าสำหรับบางท่าน บางท่านมีความคาดหวังทางด้านรายได้ก็จะมีรายได้เข้ามาเป็นกอบเป็นกำนะ คุณคนโสด แต่ความรักเนี่ยบอกเลยว่าคุณจะได้เจอคนที่คุณถูกใจ นะ แล้วก็เอจี้มาบอกว่าคนที่คุณถูกใจเนี่ยอาจจะมาจากผ่านทางเรื่องการงานเป็นหลักนะคะ แล้วก็คนคนนี้อาจจะมี commitment ถึงขั้นแต่งงานได้ แต่ยังไม่ใช่ในช่วงเวลานี้ที่คุณจะได้เจอนะ อันนี้เป็น future จริงๆล่ะนะสำหรับคุณคนโสดตอนนี้ก็ enjoy ในเรื่องงานเรื่องเงินไปก่อนนะ มี energy คุณจะได้เจอ soulmate นะ แต่ว่ายังไม่ใช่ช่วงเวลานี้ค่ะ เอาละทีนี้เดี๋ยวเรามาดู future love กันหน่อยคุณคนโสด ในท้ายที่สุดจะเป็นยังไง อนาคตความรักของคุณ อนาคตความรัก New จะมีการเริ่มต้นใหม่นะคะ ความรักครั้งใหม่ที่กำลังจะเข้ามาแต่จี้เนี้ยค่ะ จะเข้ามาต่อเมื่อเวลาเหมาะสมจริงๆนะ ก็คืออาจจะยังไม่ใช่เร็วๆนี้ แล้วก็เข้ามาอาจจะเกินกว่า1คนด้วยนะ มีเข้ามาให้คุณได้ตัดสินใจเลือก แต่หนึ่งในนั้นน่ะแน่นอนว่ามี soulmate ของคุณแน่ๆนะคะ เอจี้ออกมาบอกว่า move จะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องราวของความรัก จากการที่คุณตั้งเป้าหมายชัดเจนนั่นเอง คุณตั้งเป้าหมายว่าจะเจอตัวจริง คุณก็จะได้เจอตัวจริง ในเวลานี้เป็นช่วงที่คุณกำลังปล่อยผ่านเรื่องราวเดิมๆ แล้วก็มองดูสถานการณ์โดยรวมที่ผ่านมาในเรื่องราวของความรัก คุณจะชัดเจนกับความรู้สึกมากยิ่งขึ้น เหมือนคุณก็จะเริ่มมีเป้าหมายในความรักความสัมพันธ์มากยิ่งขึ้นนะคะ ในเวลานี้คุณไม่คิดที่จะหันหลังกลับไปแล้วล่ะ คุณคิดที่จะก้าวไปข้างหน้า แล้วก็เหมือนกับว่าการที่คุณตัดสินใจหยุดคิดทบทวนมันเหมือนเป็นการตั้งเป้าหมายด้วย มันก็เลยทำให้คุณนะคะ ก้าวไปสู่ความสำเร็จในความรักในวันข้างหน้า คุณได้เจอ soulmate แน่นอนนะ เอจี้หมายเลข7เนี่ย เอาล่ะคำแนะนำออกมาบอกว่า Queen of Pentacles ขออย่างไรได้อย่างนั้น ขอรักแท้คุณก็จะได้เจอรักแท้ รักแท้รักครั้งใหม่ของคุณและ soulmate ของคุณอาจจะเป็นชาวธาตุดินก็เป็นไปได้ เป็นรักที่มี commitment เอาใจใส่ดูแลกันและกัน เอาล่ะ ข้อความจาก Universe นะคะ Leadership นะคะ คุณคือผู้นำของตัวคุณเองค่ะ คุณคือผู้เลือก คุณคือผู้ตัดสินใจ และคุณตัดสินใจถูกทางแล้วในทิศทางที่คุณกำลังจะเดินไปข้างหน้า คุณตัดสินใจเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆค่ะ ดูแลตัวคุณเองให้พร้อม ที่คุณจะได้พบกับคู่แท้ของคุณนั่นเองดีมากๆนะ สัญลักษณ์ดีมากๆค่ะ เอาละโอ้ยสวยมากๆค่ะ สัญลักษณ์ของ Mother of Life มารดาแห่งการฟื้นฟูชีวิต ชีวิตคุณนับจากนี้สิ่งเดิมๆที่ไม่ดีนะคะ จะถูก deleted ออกไปค่ะ ถูกตัดออก สิ่งที่ไม่ใช่นะคะ ก็ถูกตัดออกไปนะคะ แต่กิ่งก้านใหม่เป็นอะไรที่ใช่ที่ชัดเจน ผลิดอกออกผลให้คุณนะคะ ได้เก็บเกี่ยวผลผลิตความรักในท้ายที่สุด เป็นกำลังใจให้นะคะ เอาละ มาถึงคู่ที่ไม่ชัดเจนกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ คู่ที่ไม่ชัดเจนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงค่ะ ขอดู energy ตัวคุณหน่อยนะคะสำหรับสถานะที่ไม่ชัดเจนคือไม่รู้บอกไม่ยอมบอกสักทีว่าเราเป็นอะไรกันอะไรประมาณนี้นะ เหมือนจะมีใจเออหรือว่าไม่มีอีกแล้วอะไรประมาณนี้ ไม่ชัดเจนคือคุยกันเป็นช่วงหยุดรอดูสถานการณ์นะ เหมือนตัวคุณไม่ได้ take action มากมายอะไรเท่าไหร่ คุณแค่รอดูความเป็นไปได้ว่าเมื่อไหร่จะชัดนะ ประมาณนี้แต่ก็ไม่ได้ร้อนรนด้วยนะ เอาล่ะตัวใครคนนั้น ขอดู energy ใครคนนั้นหน่อยค่ะ energy ใครคนนั้นยังคลุมเครือคลุมเครืออยู่ค่ะ คลุมเครืออยู่ คนนี้อาจจะเพิ่งจบความสัมพันธ์กับคนเดิมๆมาหมาดๆแล้วก็ยังกล้ากลัวๆในความรัก เขาเห็นคุณอยู่ตรงนี้แหละ เขาเห็นความรักของคุณด้วยเห็นไหมคะ แต่ยังไม่กล้าตัดสินใจ แค่มองดูสถานการณ์ คุยได้ไหมคุยได้แต่มองดูไม่ได้คุยกันเยอะสักเท่าไหร่นะคะ เหมือนคนเพิ่งเริ่มคุยกันหรือเปล่านะหนนี้เนี่ยเรามาดูกันต่อเอาล่ะ ตัวคุณมีความรู้สึกว่าไม่เป็นไรรอได้ คือจริงๆแล้วคุณก็ไม่ได้รอนะ คุณก็มีคนเข้ามาคุยอาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรเนี่ย คุณอาจจะมีคนคุยอยู่ แต่คนคนนี้คุณมีความรู้สึกแอบลุ้นๆเหมือนกันนะ เพราะว่าเขาอาจจะมีอะไรบางอย่างที่ตรงใจคุณ และในเวลานี้เหมือนกับคุณก็มีความสุขกับเพื่อนกับงานกับสิ่งใหม่ๆที่คุณจะต้องทำด้วยนะคะ Energy ธาตุลมคนนี้ทุกสถานะเน้นเรื่องงานจังเลย แต่อีกสักพักหนึ่งอะค่ะ เดี๋ยวเขาก็คงจะเริ่มพูดคุยกับคุณเยอะขึ้น เริ่มแง้มๆความรู้สึกให้คุณเยอะขึ้นนะคะ เริ่ม เผยความรู้สึกให้คุณได้รู้แล้วล่ะว่าจริงๆแล้วเขาก็ชอบคุณนะ แล้วก็อยากจะชัดเจนกับคุณ Energy ของคนคนนี้ค่อนข้างลังเลและกลัวนะ ในตอนนี้เหมือนต่างฝ่ายต่างดูเชิงกันนะ <laughs> ดูเชิง ดูสถานการณ์กันไปมา ตัวคุณก็ยังไม่เข้าไปตรงจุดที่เรียกได้ว่า dangerous zone นะ ไม่ได้เข้าไปในจุดที่จะทำให้คุณเจ็บง่ายๆ ถ้าเขาไม่ได้รู้สึกอะไร คุณก็พร้อมถอย เขาเองก็เหมือนมีกำแพงเหมือนกันว่าเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่จำเป็นต้องรีบ commitment ขอใช้เวลาดูอีกหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะ ขอดู outcome นิดนึงค่ะ เอาล่ะ outcome โอ้โหมันจะเป็นไปในทิศทางที่คุณอาจจะต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่เป็นคนคุยกันไปกับคนคนนี้สักระยะหนึ่ง แม้ว่าเขาจะแง้มๆความรู้สึก แต่ยังไม่ได้มาเต็มกับคุณเต็มที่ ถ้าคุณรู้สึกว่าไม่ซีเรียสหมายถึงว่าโอเค ก็คบก็คุยได้ก็คุยคุยไปก่อน ไม่ต้องเร่งเกม เพราะว่าคนคนนี้จะชัดต่อเมื่อเขารู้สึกแน่ใจ เอจี้ออกมาบอกว่าบางท่านดีลกับชาวต่างชาตินะคะ แล้วก็ดีลกับชาวธาตุลมและธาตุน้ำด้วยก็ได้หรือธาตุไหนๆก็ได้แต่บอกแล้วว่าคนคนนี้ความสัมพันธ์พัฒนาช้ามากๆ คือคุยแบบเรื่อยๆเลยแหละ ยังมองไม่เห็นอนาคตสักเท่าไหร่เป็นประมาณนี้ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดู Future Love กันหน่อยนะ ในท้ายที่สุดจะเป็นยังไง เรามาดูแนวโน้มแล้วก็มาขอคำแนะนำกันค่ะ เอาล่ะ ขอดู Future Love สำหรับธาตุลมสถานะไม่ชัดเจนค่ะ ขอดูอนาคตความรักหน่อย เป็นยังไงนะ คงจะต้องรอไปอีกสักระยะหนึ่งนะ อย่างที่ผู้อ่านบอก บางท่านอาจจะดีลกับชาวธาตุดินด้วยความสัมพันธ์ครั้งนี้มันไปต่อได้ แม้แต่มันจะเป็นลักษณะที่ว่าช้าๆ ค่อยเป็นค่อยไปเหมือนสะสมแต้มนะคะ เหมือนหยอดเหรียญลงในกระปุกเลย ช้าประมาณนั้นเลยเนาะ แต่ถ้าคุณรู้สึกโอเคก็ไม่เป็นไรนะ เอาที่ความสุขคุณเป็นหลักนะ เพราะในท้ายที่สุดอย่างที่ผู้อ่านบอกอะ Energy มาบอกว่าระหว่างคุณกับเขาต้นรักมันจะค่อยๆเติบโต ค่อยๆหยั่งรากฝังลึก ค่อยๆงดงามไปทีละ step by step คนคนนี้เขาเฝ้ามองหาความรักในแบบที่ deep emotion รักแบบที่มันมั่นคง ไม่ใช่รักแบบฉาบฉวยหวือหวาแบบผู้หลักแบบวัยรุ่นขอโทษค่ะนะ เขาต้องการรักแบบค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆมีความรู้สึกเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นในแต่ละวัน แต่พอรักแล้วก็ให้มันมั่นคงจริงจังระยะยาวอะไรประมาณนี้ นี่คือความคาดหวังในใจของคนคนนี้ที่คุณดิวอยู่ด้วยนะคะ เอาล่ะขอคำแนะนำ คำแนะนำออกมาบอกว่า The Sun ยังไงก็แล้วแต่มันจะไม่มีทางที่จะเป็นอย่างนี้อยู่นานนะ มันก็ต้องมีวันที่จะได้เริ่มต้นใหม่หรือสิ่งดีๆใหม่ๆเข้ามา ทีนี้เอเจมาบอกว่า the way of the best happiness นะ มีหลายหนทางที่จะทำให้คุณมีความสุขได้ หรือเริ่มที่จะมีอะไรใหม่ๆที่ทำให้คุณมีความสุขได้อย่างแท้จริง แบบสัมผัสจับต้องได้ไม่ต้องคาดเดาไม่ต้องรอคอยนะคะ ที่คุณเตรียมพบกับอะไรใหม่ๆในเส้นทางนี้ด้วยนะคะ คุณสามารถเลือกหนทางให้กับคุณได้ และนี่ก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่กำลังจะเข้ามา ดังนั้นก็ลองทบทวนดูให้ดีนะคะว่า ณ ปัจจุบันเนี้ย คุณโอเคมากน้อยแค่ไหน เพราะว่าเดี๋ยวคุณก็จะคงจะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะ คุณอาจจะได้เจอคนอายุน้อยเข้ามาด้วยนะคะ power ค่ะ คุณคนเดียวเท่านั้นที่มีพละกำลังมากพอที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณเอง ที่จะเดินออกกับสถานการณ์อะไรที่ไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกมีความสุข ที่จะเลือกใครก็ได้เข้ามาในชีวิต ที่จะคัดใครออกก็ได้ที่มันไม่ได้ทำให้คุณรู้สึกมีความสุขออกจากชีวิต ข้อความจากความรักสำหรับคุณค่ะ มีอะไรอยากจะบอกคะ เอาละ energy สวยมากๆ สตรองเข้าไว้นะคะ Flower of Life ต้นไม้แห่งชีวิตกำลังเติบโตและงดงามนะคะ จริงๆมันก็เตรียมที่จะออกดอกออกผลอยู่แล้ว แต่อาจจะไม่ใช่ดินนี้ ไม่ใช่พื้นที่นี้ ก็ลองจับจองดินใหม่ พื้นที่ใหม่ในการปลูกต้นรักใหม่ ให้มันเป็นอย่างใจคุณจะดีกว่า นี่เป็นข้อความจากความรักจากเทพธิดานะ เอาล่ะ คนมีคู่ที่ไม่ได้มีประเด็น เดี๋ยวเรามาดูกันเลย มาถึงคนมีคู่ที่ไม่ได้มีประเด็นปัญหาเดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่าในเวลานี้จะเป็นยังไงบ้าง ดูซิว่ามีแผนการอะไรที่คุณจะต้องเตรียมตั้งรับบ้างเนาะ ขอดู energy คนมีคู่ค่ะ ที่ไม่ได้มีประเด็นธาตุลม เอาล่ะ จริงๆแล้วเหมือนคิดกันเรื่องแต่งงานด้วยใช่ไหม หรือว่าเรื่องมั่นหมายสำหรับบางท่านนะคะ ตัวเขาทั้งคู่เลยคิดถึงเรื่องการสร้างครอบครัวบางท่านอาจจะมีเกณฑ์การเลื่อนการพบปะเจอผู้หลักผู้ใหญ่ อาจจะมีเกณฑ์การเลื่อนการมั่นหมายหรือการแต่งงานสำหรับบางท่าน แต่ว่าทั้งคู่เนี่ยใจเดียวกันแล้วล่ะคิดวางแผนเรื่องอนาคตเรื่องการแต่งงาน แต่คุณก็รู้สึกมีความสุขนะ คุณรอได้ในช่วงเวลานี้การเงินมั่นคงดี แล้วก็ความรักเนี่ยเรียกได้ว่าทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นใจสบายใจ คุณอาจจะดีลกับชาวธาตุน้ำอาจจะเป็น long distance ได้เพราะ The Sun ขึ้น รอคอยการได้พบปะเจอครอบครัวอีกครั้งเพื่อคุยกันถึงเรื่องอนาคตในวันข้างหน้า แล้วก็รอคอยคุยกันเรื่องย้ายถิ่นฐาน เพราะ The Sun มันคือการเปลี่ยนการย้ายการเริ่มต้นใหม่ด้วย คุณอาจจะดีลกับกรกฎพิจิกมีนนะคะ Energy ในช่วงเวลานี้ทั้งคุณและเขาการสื่อสารดีมากๆ ความรักก็อยู่ในช่วงที่คุณรู้สึกสบายอกสบายใจทำอะไรก็รู้สึกเหมือนมีกันและกันคอยให้กำลังใจอยู่เสมอ แต่เพจออกมาบอกว่าอาจจะมีเกณฑ์การเริ่มต้นพูดคุยกันในเรื่องอนาคตวันต่อวันนะคะ แล้วก็จะชัดเจนขึ้นในแต่ละวัน เอาคำออกมาบอกว่า Emperor Energy เนี่ยเป็น Energy ของการทำอะไรบางอย่างให้ถูกต้องตามหลักกฎหมาย เป็นรักแท้รักที่มั่นคงด้วยนะ ความรักระหว่างคุณกับเขามันพัฒนาไปสู่อนาคตแน่ๆ บางท่านมีการเตรียมอนาคตแล้วด้วย คุณอาจจะดีลกับชาวต่างชาติเพราะ Emperor และ The Sun ขึ้น Death Transformer จะมีการเริ่มต้นใหม่เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เร็วๆนี้ล่ะนะคะ อาจจะมีเกณฑ์การต้องย้ายถิ่นฐานนะบอกเลย คุณอาจจะรู้สึกไม่แฮปปี้เท่าไหร่แต่ยังไงได้ล่ะคุณทั้งคู่จะต้องหาทางลงให้ดีๆ เหมือนคุณมีคนในครอบครัวที่คุณจะต้องคอยห่วงให้ manage ให้ดีๆนะ เพราะว่าคุณห่วงใครทั้งชีวิตน่ะได้แต่คุณจะต้องแบ่งเวลาส่วนหนึ่งให้กับอนาคตของคุณในบั้นปลายด้วยเนาะเพราะว่าก็ไม่ได้มีใครอยู่กับใครนานนะการกตัญญูรู้คุณเป็นเรื่องที่ดีมากๆแต่ว่าเราก็ต้องรู้จักจัดสรรรู้จักวางแผนทำอะไรบางอย่างให้ลงตัวสำหรับ ครอบครัวของเราแล้วก็สำหรับคนที่เราจะใช้ชีวิตอยู่กันไปจนตลอดชีวิตด้วยนะคะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดู Future Love กัน อนาคตความรักนะคะระหว่างคุณกับใครคนนั้นจะเป็นยังไงคะ ขอทราบ Future Love คนมีคู่ที่ไม่ได้มีประเด็นธาตุลมค่ะ Future Love คนมีคู่ที่ไม่ได้มีประเด็นนะคะเอาล่ะ อย่างที่ผู้อ่านบอกนะนับจากนี้อนาคตระหว่างคุณกับเขาคงจะมีการคุยกันถึงทางออกในเรื่องของการอยู่ร่วมกันการสร้างอนาคตมากขึ้นก็คงจะผ่านขั้นตอนของการแบบคุยกันแบบซีเรียสบ้างนะคะแต่มองดูโดยรวมแล้วคุณทั้งคู่ก็สามารถ balance ความอารมณ์ความรู้สึกกันได้ดีค่ะนะคือพูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผลแหละหนนี้นะเพราะว่ามันคือการเปลี่ยนแปลงอนาคตจริงๆแล้วมันจะไปสู่สิ่งที่ดีคุณทั้งคู่เนี่ยได้ energy เนี้ยเวลาที่อยู่ด้วยกันเหมือนเรื่องงานเรื่องเงินมันก็จะดีด้วยถ้ามีบุตรบุตรก็จะให้ลาภให้คุณนะสำหรับบางท่าน เอาล่ะ energy นะคะ success goal ค่ะความสำเร็จค่อยๆเติบโตขึ้นทีละเล็กละน้อยจากความรักที่คุณทั้งสองนะคะตั้งใจร่วมกันสร้างร่วมกันทำนี่แหละค่ะโอ้ยเป็นคู่ที่ยิ้มแก้มปริเลยนะเอาล่ะ Energy King of Pentacles ในช่วงเวลานี้ผู้อ่านมองดูทั้งคุณและเขาควรจะต้องโฟกัสไปที่เรื่องเงินเป็นหลักนะเรื่อง financial เป็นหลักที่จะทำให้อนาคตวันข้างหน้ามันมั่นคงบางท่านอาจจะดีลกับชาวธาตุดินได้พฤษภกันและมังกรข้อความจาก Universe ออกมาบอกคุณว่าขอข้อความจาก Universe สำหรับคุณค่ะเอาละมาแล้ว Inspiration นะเตรียมรับสิ่งดีๆนะคะที่ Divine ค่ะที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพระเจ้าเนี่ยมอบให้คุณคุณได้พรความรักอย่างหนึ่งและอีกอย่างหนึ่งก็คงจะได้พรในเรื่องของการสร้างครอบครัวการใช้ชีวิตแล้วก็ทางด้านการเงินนะคะด้วยดีใจด้วยนะคะ เอาล่ะข้อความจากความรักสำหรับคุณ ขอข้อความจากความรักสำหรับคุณค่ะเอาละมาแล้ว Energy สวยมากๆเลยไหนดูซิ Key of Life นะคะกุญแจสำคัญแห่งชีวิตก็คือนับจากนี้ New Life Begin Burn Thought You จะมีการเริ่มต้นชีวิตใหม่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันจะต้องขึ้นอยู่กับความคิดอ่านตัวคุณเองด้วย นะคะ Now this new life begin burn จะมีการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้น บางท่านมีเกณฑ์มีบุตรหลังจากที่ได้แต่งงานกันแล้วด้วยสำหรับบางท่าน บางท่านมีเกณฑ์การวางแผนจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน แล้วก็วางแผนกันเรื่องการแต่งงานนะ ไม่ว่าอะไรใด ๆ ก็ตามขึ้นอยู่กับความคิดอ่านการตัดสินใจ Energy นี้เป็นการร่วมแรงร่วมใจกันระหว่างคุณกับคู่รักของคุณนั่นเอง Let it happen ทำทุกอย่างให้มันเป็นจริงตามความฝันของคุณทั้งคู่ได้เลย จักรวาลสนับสนุนคุณอยู่ พระเจ้าดูแลคุณอยู่ แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่คอยดูคอยให้คำปรึกษา เป็นกำลังใจให้นะคะธาตุลมพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ